อันนั้นวัวอีกหมู่บ้านหนึ่งกำลัง เดินมาฝั่งนั้นละ หมู่ขอวัว วัวของบ้านไพรเวงนะครับ มันเดินไปนู่นแล้ว
ข้างหน้านะเด้งเรื่องกี่ก็
เห็ดเพาะลอยจะไงเตอ
คือ ลวกข้างในให้เมียนบอนปลารู้
อืม อืม กู้ราพอง
กูตะสวัสด
อย่างงั้นน่ะสบริเวณกูเจริญจ้านะ
เจริญแต่จ้าเต็มเต็
อ๋อแต่รู้แล้วมันก็เหมือนเยอะเนาะเนี่ยเนี่ยดับ
แต่นี่ให้กองนี่ให้เจริญ
อืม
เมียนเมียน เมียนพยายปริตวาดนี่ให้เจริญพอดเป็นเนี่ยเป็นปีเนี่ยดับเนี่ย
อ๋อกินเลงเคลียร์พัง
จ้ะ
กินบันดาตุงกรอลแต่กินเมียนจำบังซีเนาะมันนะ
เนี่ยปรำตู้ก็แต่ใจเบีย
อืมอืม
อยากเจริญจริงก็ติดเสือยิงนะ
อ๋อ
บ้านที่ประปนลูกกี่ มีเต็มที่ซี กี่ก็บอกเปียกูสักไงเองเนี่ยกัน แต่เงินได้ขึ้นเด้งไปกินเลย
อืม กู้จรนลังโนไปจอ อ๋อที สกอืม
មេគីកម្រាប់យគូទៅទៀត
อ๋อ แผ่นใดแต่คนสาทำประโยชน์หรือคนแผ่นใดจ้ะ
ខាងត្រឹមផ្លូវមួយខាងនេះ เขตบ้านเรากีดูแล
อ๋อ
มันเราดูแลข้างนอกคือทางประเวง
อ๋อ แบ่งเปรเพ่ง
จ้า เขตข้างในเนี่ยตะดก
อ๋อ อืม
เจ้าเพาะตรงนี้เอง
เจียน
ยี่ข้างปริงก็ทุบแบบนี้แต่เม
ก็ว่า กีกตุ
คือดัง
ต่างบ้านใช่กีก็ ส่วนรวม
โจกลุ่มทางสระเปร
คนสอดแสรค่ะ เกิดคน
เรตูเธอเธอ
เออเชื่อได้เคลียร์ไปจอเนาะ
បើធ្វើស្រែវាមិនបានគ្រប់គ្នាអើយអារាគីហេយកទៅចុះទៅ
อืมเนาะแม่นนะ บางทีเธอแสรเวียกับบ้านแต่อิงตุยมันนะกู้สอบนี่จรอนแล้วนะกู้สอบเรเวนี่นะ อืม นี่กู้ราพังจรอนรวมจุ่มนมถึงนี่
នេះអានេះមានគូបា
อืม อืม
កន្លងនេះតា
นี่ ตลาดสอบปริง ราเรื่องเมืองมันพอจุดเกิน
នេះតាអុយធំធំគឺខ្លាំងខ្លាំងតាអុយ
อืม
ក្រោយក្រោយទីនោះមានតែមកទូប្រាំ
ตัวสามหมื่นเลยเนาะอ๋อ
មើល ជាសប្ងាយនេះគេអោយដល់គេអោយពីរពាន់បីរយ
ทำไมสามสามหมื่นเหลือสองสามพันนะ
អូ
โอ้เกินไปเนาะ
គីគេ ឯងគឺលងជុកទៅ
อามาชุดก็หมื่นหมื่นได้เนาะ
អាតនទីទីទៅខ្លាយឡើងទីនេះហ៊ុន ក្រហមនេះហូរ៉ាទីទូទៀនតនទៅទី
อืม อืม
ខ្ញុំទឹកលិចដល់ជានៅផ្ទះ
จบ
នោះទៅសុំធ្វើបននៅវិកតូចបនច្រាំងខ្ពស់គី
อ๋อ
ផ្លូវកតូយ៉ាអុយគីយ៉ានឹកគ្នាកាន់លឺញស្រុកស្មើចំពោះធ្វើស្មើ ផ្លូវ
อืม อ๋อ
រហូតណារហូតនៅចេញទៅប៉ាន់ទឹកទលីបែមកគ្នាប៉ាន់ទឹកទលី
เออนู่นหอยเพราะว่าตื้อเวียเวียคลั่งหลังน้อยนะ
យាង ចា
อืม
ផ្លូវស្រុកយាងនេះ មានប្រាក់អុយក្អុំភ្លុកទៅគឺ
อืม
មានឃើញតែទឹកមក
โอ้โหลองเกิดเคเคเนาะ ตอนตอนนั้นตุลาพฤศจิกาน้ำตลอดเลยน้องเกิดเคเคเนาะ
ចា
ตึ
ត្រឹបត្រឹបទៅ
อืม
ស្រោកទៅស្រោកលឿនទៅទៅ
นี่ลองมัดเนาะก็น้องสรอก็ โอ้ยแบบเตียนามาชันก็ ก็ตัวเศร้าเนาะ
ណា មកឆាន់គឺទឹកចូលបើ
อืม
ខ្ញុំភូមិដីដីទៅពោះគឺហើយគឺ
อืม
ចូលមិនដល់ដូចនេះ
อ๋อ นี่เนาะอ๋อแต่แต่ก่อนมันไม่ได้เสียแบบนี้เนาะเวียจะเดินได้ตลอดเราไหมนะ
ចា នោះ នោះទៅនោះ នៅត្រោះ ចានោះនោះបនត្រោះគ្រឹះក្រាក់មកហើយ ទៅ
โอ้
ទីបានតែត្រេះហ្នឹងតែនេះ ត្រឹមណែបនលោកត្រោះទៅរួនោះគឺទឹកវាកាត់វាសក់
อืม อ๋อเวียโซเนี่ยเวียก็เลยเธอไอ้ไอ้โคยมาเนี่ยนะแต่แต่ก่อนแล้วเวลาเอาไหมนะเวียสามารถขับรถ
ចា ចា អ រត់រត់ទីបានអើយរប
อืม
អានេះវាដាច់ផ្លូវដាច់អីវាទឹកប្រាក់ទឹកវា ដាច់វាកាត់
โอ้ เวียก็เลยทำให้ชำรุดสุด
ចា នេះឃើញគេជីខាងក្រោមទេ
จ้อเหแม่นะแต่ก่อนบนบนไหนข้างลือวิธีบ้านมันนะ
ចាខាងក្រោមគេធ្វើស្មើធ្វើល្អ
อ๋อ
គេយ៉ាង ចេះហើយអាកនេះលិចដល់
โอ้
វាទៅអាបូមរករកបាន
ท่วมจนเนาะชนะไหม
អាកនោះ ទៀ នផ្នែកវាចាស់
เออ
គូ
เดินตืบเลยก็โจลตัวบานนะแม่นะตึปิง
ចា
บนโมงสี่โมงเย็นอ๋อ โอ้โหโน่นเงี้ยเนาะ
ក្របានលេង
อืม เออ
ទៅអូនងត់តង់ជាមើ
ข้างออกก็แม่
ចាហើយ មេគឺគឺមក
อ๋อ ไป
ទៅក្នុងទៅលើ
อืม
កណែកណោ
แต่ปัจจุบันนี้มีทางลัดอะไรมันนะ
ចា
โอ้ง่าย
ទៅខាងសុយាងក៏បាន
เออ ทางในเบียดเจียงบรรทัดตัวเนาะลัดลัดกว่า
ចា ខាងនេះឲ្យប៊ីតតែនំវាគឺមិនស្ដួក ណា
เออเพราะมันเป็นทางธรรมชาติทางธรรมดาเนาะเบิดเยียงถ้าเป็นลาดยาง
ចាប់ធ្វើឡាត់យ៉ាងឲ្យត្រង់
อ๋อ
ទី
อืม
ធំស្រុកជ្រុះផ្លូវធំស្រុកនឹងខេនមកខាងស្លាភងហ៊ីខាងណា
อืม
មកនៅតាវត្តនេះហើយមិនតបអីណា
อืม
ណា
ไอรามูเนาะ
ទៅទៅតែក្បែរដាំទៅដើមកើតបានគ្វាគូ
เจ้าวิ่งมาที่นี่ปาตื้อ
ចា
นี่วิ่งมาทางนี้ ไอ้ลูกอยู่ขานะ
គូតង់គូតង់មនុស្សមកខ្វៀលគឺ ងឹបអណោះ
อืม ใช่
គូដើរមួយខ្លះមួយខ្លះ
อืม
ให้ลูกไปนำเป็นไร
อืม
มามา กูดีปะนั่น
อืม
หนูอยาก กินข้าวเขา
เออเนาะ ใช่
บ้านปนี่
เก่งเนาะ
จ้ะ
ไปหาเห็ดได้
เจ้าเต้าเราปัดคล้ายคือที่โอ้ยกุดเจกบาลเกรงจะมีชื่อจรำไหมนะ
อืม แม่น เออ
ตุกเฮิมเฮิมตุกบะ
อันตรายเนาะเพราะมันดงดิบเดี๋ยวก็มีพงสัตว์
វាលខ្លោចមុខអស់ពីខ្មៅនេះអស់
อ๋อเขาจะได้ทับปัวสิเนี่ย
គឺផេតទីនេះវាឆាយគឺវា
อืม
អុយនោះគឺឃើញតែឈឺគឺឈឺក្បាលឈឺឬក៏ហើមមុខហើមមាត់
อืม
តែឈើច្រំ
โอ้อันนี้สนแต่ปัวไปจมูกไอ้ปัวมีพิษแรงเงือบเลยแม่นะ
ចា
แต่อาจจะเจองูไม่มีพิษแรงเนาะ อืม
គាត់យូរ
ร้านนั้นเลยเนาะพ้องร้านไหนเนาะในเชิงเนาะเนาะอุ้ยเนาะ
ដល់
อืม
ទៅសើត
อ๋อ
ទៅសើតទៅតបាតទៅត
อืมอืม
แล้วก็ไปโตที่ท่าตูม
อ๋อ
แล้วก็ไปโตที่สุรินทร์แต่ก็เนี่ยตกสนุกคนจะไม่จับมาสามนี่คือคือโต๊ะตะโตประสาทแต่ก็
อืม ตัวอ๋อ
ទៅខាងនោះបាទ
อืม
ទីមอเตอร์ไซค์ទៅរីខ្លួនឯង
อืมอืม
យើងបាទចូលមើលគឺទៅចង់ចាប់មកសានគឺចង់ទៅទៅ
เออเนาะ มันนะเรามันหอย
អូ បើសិនតប៊ូព្រមគ្នាទាំងអស់លេ
แม่น
គាត់រួយប៉ាន់កអានេះអ្នកខ្លះប៊ូមុនអ្នកខ្លះ ប៊ូដែរ
บอก กิจัด
តែពងអ្នករៀនវាមានលាប៊ូណា
กิจัดเป็นไรก็เดินเกิดกลุ่มเกิดหมดเกิดหมู่นะ เสียก็จัดการบานสุดยอดเลยโอ้ยช้างตันไร
ដូចមកពីហៅ
ข้างบ้านท่าลาดก็ตันไรเจริญอืม อืมอืม
អូខេ
อยู่ดีมากเลยเนาะมือเป็นเนากัดพงกัดกลุ่มเลย
ពូខ្ញុំឃើញមួយឃើញមក
อ๋อ พี่โต้ร่มเนี่ยพังถ้ากัดกลุ่มกลุ่ม
ចា ទៅរួមគ្នាគាត់ឃើញឃើញ
อืม อ่า เยอะ อืม
ទៅវិញខាងស្ដីមក
อืมฮาบอมิลตรอเมนนะ
ចាទៅវិញខាងនោះពីដើមឆាប់មកឃើញ
อืม กลับไปคืน กลับไป กลับคืน มันไม่ไปอ่ะมันไม่มา เดี๋ยวไปไล่มาปะกลับคืน กลับกลับ มันไม่กลับนะ ไป มานี่อ้าวไปไหนไปไหนแล้วล่ะ ไปกลับคืน โอ้โหขวดอะไรเยอะเลยนี่ ไป น้อ ฮึ ใช่กลับไปนู่นคืน มันจะกินพื้นที่ไปไกล โอ้พื้นที่กว้างขวางมากเลยไป ไปไป นั่น โห บริเวณนี้กว้างขวางมากเลย ดอกรัก ไป กลับไปทางนู้นคืน มีหญ้าเลยแต่มันก็กิน ไปนู่นเลย กลับไป นี่ กินแถวนี้ โอ้ น้ำสวยมากเลย โอ้ กว้างด้วยน่ะ นี่ไปแล้ว มาเรียกพื้นที่กว้าง ยาวไปยันนู่นเลยนะ อืม <laughs> ได้ที่ไหนทุกนาทีเราวิ่งเราวิ่ง โอ้ โอ้ ไปทางนู้นคืน ไปไป ไปทางนู้น นู่นแหละกลับ มันไม่ค่อยมีหญ้าหรอกแถวนี้นี่ เวิงวางที่วางไปหมดเลย ไปกลับไป ไม่มีหญ้าเลยโห กินหนามได้ไงต้นนั้นเป็นหนาม ไล่ไปขึ้นมาทางด้านฝั่งนี้สิ ตัวเล็กตัวนี้สองตัวนี้พร้อมๆราคามันถูกว่างั้นอ่ะจากราคาหลักหมื่นมาเหลือหลักพันโอ้ตายจริง ราคามันตกมากเลยวัวตอนนี้น่ะ กินน้ำแล้วน่ะ เนี่ย มันก็กินน้ำนะวัว น้ำสะอาดด้วยสิเนี่ย น้ำฝน อยู่ไหนไม่รู้นี่ เอ๊ะอยู่ไหนอะแคบอะ โอเคเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนฝนจะตกแล้วท่านผู้ชม อืม เนี่ยทางทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับอันนี้เป็นเส้นทาง ตอนนี้เมฆมืดมาแล้วล่ะกำฝนดูท่าทางจะตกเนาะ อืม ต้องรีบกลับ ไม่งั้นเดี๋ยวฝนจะเปียก เพราะว่าอุปกรณ์ถ่ายทำยังอยู่บางส่วน ตอนนั้นน้ำเยอะมากเลยตรงนี้นะ โอ้ต้องอันตราย ระมัดระวัง ต้องค่อยๆขับ เนี่ย ถ้าฝนตกท่านผู้ชม แทบจะมาไม่ได้เลยอ่ะมันลื่น เพราะดินมันบวมเวลาฝนมันตกไม่หนัก มันจะทำให้ ดินแฉะแล้วถลาย เนี่ยเส้นทาง อืม อืมดูสิ เส้นทางนี้จะไปบ้านยางคำเท่านะครับ แล้วก็ ทางนี้จะไปบ้านปริงนะครับ อืมได้หญ้าเต็มรถเลย แม่น้ำมูลนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่เต็มตลิ่ง